สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BEE FSY ค่ะ Freestyle สุดๆเลยวันเนี้ย โอ้ my god หน้าโทรมจัด ก็คือสงอุ้ยทุกคนสงสัยใช่ปะว่าทำไมบีถึงมาสภาพนี้ก็คือโทรมๆเปิดคลิปมาคือโทรมเลย อย่าเพิ่งเลื่อนหนีฟังเหตุผลก่อน อย่าเพิ่งดูให้จบ สนุกสนุกสำหรับคนที่แบบ ใช้ชีวิตในกรุงอ่ะใช้ชีวิตในกรุง วันนี้คือมาสภาพแบบนี้ก็เพราะว่า เพราะอะไร อ่ะ บอกเหตุผลก่อนก็คือบีมอะย้ายมาอยู่ปทุมแล้ว ตอนแรกอยู่บุรีรัมย์ใช่ปะ ก็คือมาย้ายมาอยู่ปทุมแล้ว ก็คืออยากทำงานด้วย เป็นที่จะทำงานแล้วก็เรียนด้วย จะเหนื่อยไหม ก็ไม่รู้ ทำงาน เรียน YouTube TikTok ไม่เหนื่อย คือชอบ คือรัก คือรักที่สุด ก็คือแบบ เออจะ มา vlog one day นะคะหนึ่งวันก็คือเราจะ vlog แบบว่าใช้ชีวิตในวันหยุดหนึ่งวันแบบ งบศูนย์บาท งบศูนย์บาทนะคะทุกคนก็คือเราจะ ใช้ชีวิตยังไง แล้วไม่มีอะไรเลย <laughs> ในห้องคือไม่มีของกินตุนนะมีนิดหน่อยๆ ก็คืออุ้ยดูมันจะหลุดแล้ว เออเอาง่ายๆเนาะก็คือเบียร์ย้ายมาอยู่ปทุมแล้วก็มาทำงานด้วย แล้วก็ อยากแบบมายังไงเขาเรียกว่ามามาบอกแนวทางของหลายๆคนที่แบบอาจจะเป็นเหมือนบีอยากมาเรียน บี ยู แต่ว่าเอ้ยแล้วมันต้นทุนสูงมันอยู่ในปทุมหรือกรุงเทพอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันก็ต้องใช้เงินเยอะบีมีวิธีแนะนำนะคะก็คือใครที่ อยากคือคือน้องน้องๆที่อยู่ม หก ตอนนี้จะขึ้นม หก ก็คือจะดูคลิปนี้จะได้รู้นะคะว่าเป็นยังไงอุ้ยดูผม <laughs> ตลกอ่ะอย่างแรกจะบอกก่อนว่าบีทำงานที่ฟิวเจอร์พาร์ค ฟิวเจอร์พาร์คก็บอกว่าเออช่างมันนั่นแหละก็คืออยู่รังสิตอะเป็นสาวรังสิตแต่ดู ดูสภาพ คือแบบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอาบน้ำก็สวยแล้วป่ะ ใช่ไหมอืมก็คือวันนี้เราก็จะใช้งบศูนย์บาทใช่ป่ะแต่ว่า เรา จะกินอะไรวะงบศูนย์บาท ไม่เป็นไรมีวิธีมีวิธีเอาตัวรอด แต่เราจะกินเช้าเที่ยงเย็นเลยนะศูนย์บาทอะแต่จะกินยังไงเราไปดูกันเดี๋ยว บีไปอาบน้ำก่อนแล้วจะมา เจอกันอีก ตอนอาบน้ำเสร็จนะคะ ไปกันทุกคนตอนนี้คือแต่งตัวเสร็จแล้วดู อันนี้คือชุด นี่คือชุดเราที่แบบว่าอยู่ห้องที่จริงยังใส่ขาสั้นแต่ว่าไม่มีคือเสื้อผ้ามันน้อยมาใช่ปะเราก็ต้องแบบ เอาไปซัก ด้วยที่เราใช้ชีวิตงบศูนย์บาท เราจะ ขอตังค์คนอื่นที่ไม่ใช่ตังค์เรา อะเป๊ะปะเออ ฉันว่าแหละอืม ก็คือเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปซักผ้าแต่ว่า ขอนอนพักก่อนแป๊บนึง คือมันเหนื่อยอ่ะคือทำงานแบบ เช้าเลิกดึก กลับบ้านมานอนตื่นเช้าเลิกดึกอะไรอย่างเงี้ย อาทิตย์หนึ่ง เหนื่อยมากคือแบบ เมื่อคืนก็นอนตีสองอ่ะทุกคนคือมันแบบ เหนื่อย แต่จะบอกว่าเหนื่อยได้ค่ะแต่อย่าถอยท้อได้แต่อย่าถอยก็คือ เราต้องสู้ แต่ว่า จะมีใครดูไหมวะ หน้าก็สดไม่เห็นจะสวยเลยอะไรแบบเนี้ย ชี้ งอ <laughs> ดูเถอะ ดู งอ ต้องดูนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เรียวๆเลยก็คือ สดๆอย่างนี้ เดี๋ยวมัดผมนิดหน่อยทาลิปนิดนึง แล้วก็ทำความสะอาดห้องเดี๋ยวเราไป ดูก่อนมีอะไรกินไหมไป เรียวจัดเย็ดโด ทุกคน อืมทำได้เดี๋ยวอุ่นเอา อันดับต่อไปคือทำความสะอาดโต๊ะตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราทำความสะอาดโต๊ะกัน เออทุกคนก็คือเราจะอยู่กับรูเมทนะก็คือเรานั่งฝั่งนู้น ฝั่งฝั่งนี้เป็นของเพื่อน ฝั่งนี้แต่ว่าเราอยู่ตรงนี้ ก็คือเอาง่ายๆอ่ะก็คือเดี๋ยว ทำโซนเราก็พอเนาะเพราะมันเหนื่อย เดี๋ยวจะได้นอนพักด้วยโอเค จะบอกว่า เริ่มเลย เริ่ม เสร็จแล้วค่ะทุกคนแล้วก็เหลือ โซนนู้น คือจะเป็นโซนโซฟาที่นอน แค่นั้นเลยก็จะเสร็จแล้วเราก็ค่อยข้าวก็คืออุ่นแล้วก็เหลือแค่กับข้าวนะคะ เดี๋ยว ทำอะไรกินอ่ะต้มไข่เหรอ ต้มไข่ก็ได้มั้งเนาะอืม กินต้มไข่ เพราะเรามีไข่อยู่แล้วไง ประหยัดศูนย์บาท ปาติโท ต่อไปเดี๋ยวไปซักเสื้อผ้า คือมัน เดี๋ยวเราไปซักเสื้อผ้ากัน ป้า มาถึงแล้วทุกคนก็คือ ไม่รู้จะแลกเหรียญกับใครมันต้องใช้เหรียญสิบ ไม่มีคน เอาเสื้อผ้าใส่ไปก่อนแล้วกัน โอ้ ร้อนมาก พอมาถึงห้องแล้วทุกคนก็คือเอาแฟบขึ้นมา ก็คือรออยู่ประมาณชั่วโมงนึง อืม หาทำอะไรกินดีกว่า ไป กินอะไรดี กินอะไรดีมันไม่มีอะไรกินเลยเดี๋ยวเปิดพัดลมก่อนร้อนมาก มันร้อนมาก ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะทุกคน ดูดู ขอทาลิปก่อนได้ปะคือมันซีดเหมือนศพ คือลิปอยู่ไหน ในกระเป๋า โอเค มาป้ายยาให้ค่ะ กิฟโฟยูทูสวยมาก ตัวตัวนี้สุดสองเบอร์สิบสอง ไม่มีสปอนเซอร์อะไรทั้งนั้น ใช้จริงเลยมาบอกต่อ อ่าฮะ ร้อนจริงทุกคนร้อนแบบ โอ้ ลงไปแค่แป๊บเดียวนั้นอะ อ่า ดูมีชีวิตชีวาขึ้นหน่อย คือถ้าเรารู้สึกว่าเราถอดเปลืองค่าไฟ เราก็ไปหาอะไรกินในตู้เย็นดีกว่า เพราะว่าจะได้ประหยัด ไม่ ไม่มีอะไรเลยมีแค่ไข่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ ไม่มีอะไรเลย ตู้เย็นแบบ ไร้ความสิ้นหวัง อยากกินโค้กอยากสั่งเซเว่นแต่แบบว่า ไม่ อืม เรามีไอ้นี่ ใครรู้จักบ้าง คือบ้านเราคือขายถุงแบบห่อใบตองอย่างใหญ่อะ ห้าห่อสี่ห่อยี่สิบแต่มาอยู่เนี่ยห่อเท่าเนี้ย สี่ห่อห้าสิบ เข้าใจเมืองกรุงนะคะ แต่ว่าเราไม่มีอะไรกินจริงๆ ว้าย ต้มไข่แล้วกัน เบื่อไข่ว่ะ แต่ เราต้องอยู่ด้วยศูนย์บาทให้ได้ เพราะว่าเป็นวันหยุดที่ ไม่ควรจะเสียเงิน คือควรจะไปเสียเงินกับวันที่เราออกไปข้างนอกดีกว่า เราควรจะอยู่ห้องแบบประหยัด ใช่ปะ อ่า ร้อน <laughs> ร้อนมาก อืม เนื้อไข่ เนื้อทำแบน ไข่ เอ้ย ข้าว ข้าวต้ม ความคิด ไม่มีรสดี ไม่มีเครื่องปรุง มีแค่ มีแค่ มีแค่ซอสฝาเขียว ไม่ไหวแล้ว ไข่นี้ยังไม่สุกนะทุกคน ถ้ามันแตกขึ้นมา จบ ทำไมวะ คิดคิดตอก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  มีทางเดียวเหรอ คือไข่ต้ม คือกินจน คือขนมของเราที่เราซื้อมาเมื่อวาน สองกล่องร้อย ฮ่า เรา นอนรอแล้วกันเนาะ กิน รอดีกว่า อืม โอ้ เปล่านะครับกระเป๋า
ไม่ใช่ไงคือประเด็นตะกร้าผ้ามีอย่างเดียว
ว้า เอ็งไปเอาที่เครื่องซักผ้าก็ได้ดิ
เหรอ อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ที่เดิมเราเลย
เหรอ
ใช
เฮ้ย่ เห็นเราด้วย
แล้ว ยังไม่ได้กินข้าวนะ ยังไม่ได้วันนี้เราจะมากินนี้แทนข้าวแทนนะ คือแบบว่า จะไม่ซื้ออะไรแล้วนะ แต่ว่าพี่ทำงานบอกกินหน่อยเถอะเดี๋ยวผอม อืม เราก็เกรงใจไงไม่อยากแบบนั่งพักแบบอยู่ตรงร้าน ก็เลยเดินเล่นซะ
ซื้อที่ไหนมา
เดินไปเดินมา
ซื้อที่ไหนมา
<laughs> อยู่ฟิวเจอร์เลย คือเดินไปเดินมาแล้วคือได้
ใช่เหรอ เท่าไหร่
ขนม สองกล่องหนึ่งร้อย
ว้าวสองร้อยห้าสิบ
กล่องละหกห้าค่ารถ แล้วเราก็แบบ <tsk> เห็นนานแล้วไง แล้วก็อะไรนะ ไอ้ที่มันเป็นมันม่วงอ่ะ
ไม่อยากกินอ่ะ
ไม่ได้ซื้อ แต่อยากกินมาก
ไม่อยากกินอ่ะ
แต่มันแพงชิ้นละสี่สิบกว่าเลยอ่ะ
ใช่เหรอไอ้ที่มันม่วงที่เราเดินเจอนะ
อืม คือแบบคนต่อแถวเยอะมาก เราไปเห็นทุกวันเราคือแบบ
มันไม่ได้แพงหรอกแล้วเอื้อมไม่ถึงจริง
กิน อยากกินแต่แบบว่า ไม่ได้กินหรอกก็ลองเงินเดือนออกดีกว่า <laughs> จะไปชิม
อืม
เห็นคนซื้อเยอะมากเยอะทุกวันเลย
อ่ะ
ใช่ แล้วก็เลยแบบ อืม อยากกินจัง แล้วคือเดินผ่านทุกวันหอม กลิ่นคือยั่วใจก็เลยแบบซื้อตัวนี้มาบรรเทากัน
ให้ชิมอ่ะขอชิมหน่อยอืม
เอาเลย อร่อยมาก
อันนี้เหรอ
อันนี้เป็น
นี่ทุกคนดูทุกคนดู
น่ากินมาก
นี่
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เรียกอะไรอ่ะ เค้ก
โอ้ยหอม
นี่เราจะมากิน ไม่ใช่วันนี้ดิ กินไปแล้วหลายอย่าง อ่า อยากกินโค้กมากคือขาดโค้กแล้วหัวใจจะวาย นี่ค่ะเราก็กินตัวนี้ ตัวนี้ก็จะข้าวหมาก แต่ว่าบ้านเราเรียกข้าวน้ำหมาก ห่อหนึ่ง คือกินไม่หมดแน่ อืม อืม มันอร่อยนะ แต่แบบ มันในเนี่ยคอ สุดยอด อืม รู้สึกแบบเหมือนกินเหล้าอ่ะ ไปแล้ว กินนมดีกว่า ก็กินนมไปแล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็หาอะไรกินดีกว่า อันนี้เราแช่ตู้เย็นไว้ อันนี้ไม่เคยกินเลยนะ เป็นนมเปรี้ยวแบบ ของ มินเนี่ยน นมเปรี้ยวมินเนี่ยน ดัชเมล บอกว่า เขย่าก่อนดื่ม อืม เขย่าก่อนดื่ม อ่านี่ นมกล่องสุดท้าย เอ้ย มื้อ เขาเรียกอะไรวะ เขาเรียก <laughs>
โอ้ย
พูดไม่อุ๊ย
นม
พูดไม่ออก เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ สุดท้ายของมื้อเที่ยงเหรอ เออ อะ อะไรก็ช่างมันเถอะ อันนี้เป็นนมดัชเมลโล่นะคะ อะไรวะ โฟร์ in วัน อร่อยไหมเนี่ย มันก็เหมือนนมเปรี้ยวธรรมดาไหมวะ ก็คือเพิ่งตื่นทุกคนก็เลยแบบ เราตื่นมาประมาณหกโมง ก็คือ ง่ายๆอะก็คือเราเราขอเงินคนอื่นเราไม่ได้ใช้เงินตัวเองนะงบศูนย์บาท ก็คือซื้อมาให้กินหน่อยก็คือได้กินข้าว ก็คือแค่ได้อะไรอะข้าวไข่ข้นกุ้งที่ใส่กุ้งใส่กุ้งอ่ะฮะ ก็คือ ก็คือนั่งกินอยู่ก็ มันดึกมันมืดแล้วดูดิเดี๋ยวให้ดู คือจะเปิดผ้าม่านนะ นี่คือมันมืดแล้วมองไม่เห็นหรอ มืดแล้วทุกคนแล้วคือแบบ เขาตากเสื้อผ้าตอนไหนวะ ตอนบ่ายสองอะแล้วทีนี้ แล้วฝนตก มันมาตกช่วงสี่โมงเสื้อผ้ายังไม่แห้ง เราก็ตื่นมา ฮะ ฝนตก แล้วมันเปียกเสื้อผ้า แล้วก็แบบ อะไรนะ อะไรนะ คือปวดหัว เหนื่อย เหนื่อยกับการใช้ชีวิตในวันหยุด ไปทำงานดีกว่า สนุกกว่าเยอะ เออ ก็คือมันแบบ เอยจะบอกว่า เรายังไม่ได้บอกใช่ปะว่าทำงาน เราทำงานขายรองเท้าเป็นบูธแวน ก็คือจะบอกว่าพี่ทำงานอะสุดยอด แกคือสองงานเราดีมากทุกคน เออ คนจะดวงดีก็ดวงดีนะ คือได้พี่ที่ทำงานดีก็โอเค เราก็โอเค ก็เนี่ยแหละค่ะ ใช้ชีวิต <laughs> ในวันหยุดนอน ง่ายๆเลยคือนอนค่ะ คือเรานอนไม่ได้เราใครไม่เชื่อว่านอนก็ดูจากหน้านะคะ ก็คือดูทั้งมัน ทั้ง ซีรีส์ทรงผมมันอย่างนี้เลย ก็คือ เอา ก็ถ้าอยากให้ละเอียดกว่านี้นะคะ ก็ต้องรองบนิดนึง <laughs> อ่า แบบใช้ชีวิตยังไงมาตัวคนเดียวอะไรแบบนี้ใช่ปะ เออ ทุกคนก็คงอาจจะอยากรู้ว่า เอ้ย มาตัวคนเดียวไม่มีใครเลยรู้จัก อยู่ยังไงใช่ปะ ก็คือ ฝากกดถ้าถ้าคลิปนี้เรายอดวิวถึง เกินอะเกินเป้าเราเราปกติยอดวิวยังไม่เยอะ แต่ถ้ามันแบบ เอ้ย เกินคาดว่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่นะคะทุกคน นี่ก็คือง่ายๆเลยนะ เราก็จะจบแค่นี้เนาะ เออ คือพรุ่งนี้เราจะนอนเร็วแล้วเราก็จะพรุ่งนี้ไปทำงาน อือฮึ ก็ ค่ะ คลิปนี้ก็คือ หน้าสดทั้งคลิปอะ คือแบบดูดิ <gasps> เออ คือไม่ได้ดูหน้าปะ เออ มาดูการใช้ชีวิต ใช่ไหม ถ้าใครดูหน้าก็คือ โอเคค่ะ ไม่เถียงก็คือไม่ได้สวยผม โอเคค่ะ คลิปนี้เราก็ จบกันเท่านี้เลย ง่ายๆ ชิวๆแบบ จ๊ะเอ๋อะไรแบบนี้ ก็คือไว้คลิปหน้าเนาะถ้าอยากแบบให้เขามีเวลาเขาจะได้อธิบายการใช้ชีวิตในมหาลัยด้วย ใครที่อยากดูก็กดติดตามไว้นะคะทุกคน ค่ะคลิปนี้เราก็ ลาไปแล้วนะคะ ไปก่อน บ๊ายบาย ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย